สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตีเฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมก็มาเดี่ยวอีกแล้วนะครับทุกคนเดี่ยวแล้วเนาะ วันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงเหมือนเดิมนะครับเช่นเดิม แต่ไม่ใช่เพลงเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาร้องเพลง Flower นะครับทุกคน อาจจะร้องไม่จบและไม่มีดนตรีเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ มา5 4 3 2 1มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นเธอได้เขียนความคิดลงไปในกระดาษจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดจะเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งพอที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันผมไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นเธอเขียนความคิดลงไปในกระดาษจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดจะเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งพอที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันผมไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง แม้นว่าไกลเท่าใดฉันนั้นจะใฝ่หาแม้นว่าไกลเท่าใดฉันจะสินสอดมา ถึงไม่มีรถสปอร์ตแต่ฉันคิดถึงเธอตลอดใจตลอดไป น้องเป็นสาวเหนือสูงเรือลิบลิ้วลมเหนือพัดปลิวลอยลิ้วบนดอยพี่เป็นหนุ่มน้อยที่ยังเฝ้าคอยอยากจะเห็นดาวน้อยล่องลอยลงมา มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอนั้นไม่เหมือนคนอื่นจะเขียนความคิดลงไปในกระดาษจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาด จะเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งพอที่คิดไว้คงมันได้แค่ฝันผมไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง ก็ได้แค่นี้นะครับแต่ว่าจะอาจจะติดติดขัดๆหน่อยนะครับ ขอโทษเรื่องติดติดขัดๆด้วยนะคะขอโทษนะคะได้แค่นี้จริงๆนะคะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณครับ บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย